หลังหลังที่สองอะค่ะ ถัดจากร้านตากดไปหลังที่สอง
มืดแล้ว ตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านเลย เอฟ ซี เพื่อนๆ จะเก็บภาพให้ดูนะ เก็บภาพทุ่งนารถวิ่งข้างๆ วิ่งไปข้างๆก็มีแต่ทุ่งนาเต็มเลย ตอนนี้เก็บภาพทุ่งนาเพื่อน เอฟ ซี ดูนะคะดูตอนนี้ฝนจะตกเพื่อน เอฟ ซี ดูสิ มันจะมืดๆนะเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็ภาพก็จะสั่นนะมานั่งในรถตู้แล้วก็ถ่ายตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านนะเพื่อน เอฟ ซี เก็บภาพให้เพื่อน เอฟ ซี ดูตอนเช้าหกโมงเช้า ข้างๆมีทุ่งนานะเพื่อน เอฟ ซี เห็นแดดจะออกนั่นนะแต่แต่มืดฝนนะเพื่อน เอฟ ซี ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะเพื่อนซีว่าฝนมันจะตกแล้วมันมืดตอนนี้หกโมงเช้า ฝนจะมาแล้วพี่น้องฝนจะตกแล้วมืดตึ๊บเลยนุ่น ทุ่งนาสวยๆมาฝากเพื่อน เอฟ ซี นะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้ว เอฟ ซี เข้าเข้าหมู่บ้านแล้ว เอฟ ซี นี่คือหมู่บ้านของที่ที่เดินอยู่นะคะ เอฟ ซี นี่ถึงบ้านแล้วตอนนี้แต่ยังไม่ถึงนี่คือเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะ เอฟ ซี นี่ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันที่บ้านนะคะ เอฟ ซี แค่นี้ก่อนนะคะ ยังลืมบอก เอฟ ซี ว่าตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็มาถึงนี่ นี่หลังบ้านโอ้หญ้ารกไปหมดเลย เอฟ ซี สวนกล้วยดูสิเนี่ย แล้วก็ได้ถ่ายรูปข้างทางนั่งรถมาให้เพื่อนซีดูด้วยนะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว นี่ สวนป่าสวนกล้วยเลยเพื่อนซีรกหมดเลยหน้าฝนเขาก็ก็ไม่มีเวลา เนี่ยดูสิ เมื่อวานก็มาถึงแต่เช้าก็ขับรถไปบุรีรัมย์กับพ่อ ไปโรงพยาบาลเขาอยู่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ไม่อยู่สุรินทร์เพราะว่าแฟนเมียเขาจดทะเบียนกันอยู่ที่นู่นเขาเลยเมียเขาพาไปที่นู่น เราก็เลยต้องไปที่นู่นเพิ่งกลับมาเพื่อนซี หมอไม่ให้เยี่ยม อยู่ ไอ ซี ยู ก็ไม่มีอะไรมากมายเพื่อนซีถ้ามีคลิปดีๆจะลง เอฟซีชมอีกครั้งนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะมาถึงบ้านแล้วค่ะ ฝากเพื่อนซีฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจทางพีหน้าต่อไปครับพี่น้องเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ยสวนกล้วยรกเพื่อนซีเห็นไหมเนี่ยเต็ม รกมากเลย
เพื่อน เอฟ ซี นี่ก็ไป มาไปโรงพยาบาลกลับมาแล้วก็มาถึงบ้านแต่เช้าแล้วก็วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็เลยต่อคลิปให้เพื่อน เอฟ ซี ดูว่า เนี่ยไปธุระกลับมาที่อำเภอพนมดงรัก เนี่ยมีแต่ป่าข้าวกำลังงามเลยเพื่อน เอฟ ซี เขียวๆเลย ไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่เขาก็ไม่ให้เฝ้านะหมอไม่เฝ้าว่าเขาบอกว่าพี่ชายเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งตับแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าตับวายเพื่อน เอฟ ซี เขาไม่ให้เยี่ยมเราต้องกลับมาบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยไปใหม่พอดีก็เลยมาธุระที่อำเภอ ก็เลยมาต่อคลิปให้เพื่อน เอฟ ซี ดูว่าโอ้ทุ่งนาข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยเพื่อน เอฟ ซี เราก็ไม่อยากซีเรียสเนาะหมอก็บอกให้ทำใจเราก็ต้องทำใจ เลยเอาคลิปงามๆเนี่ยข้างๆป่ามีแต่ป่ามีแต่เขามีต้นข้าวเขียวชอุ่มเลยเพื่อน เอฟ ซี ให้เพื่อน เอฟ ซี ดูนะคะ สวยงามค่ะ เราจะลอง ขับรถช้าๆแล้วก็ พาเพื่อน เอฟ ซี ดูนะคะถ่ายถ่ายคลิปเพื่อน เอฟ ซี ดู ซี นะคะ เนี่ยสวยมากเพื่อน เอฟ ซี ทุ่งนาโอ้โห ดูสิ วันนี้ก็มีเมฆเหมือนฝนจะตกนะเพื่อน เอฟ ซี นานๆจะมีรถมาคันนะครับเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่ามันเป็นต่างจังหวัดนะเนาะ เงียบมากเลย เนี่ยเพื่อน เอฟ ซี วิวแบบจะสวยมากเลยนะเนี่ยอย่างนี้เลยนะเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้ทุ่งนาข้าวกำลังโอ้โหเขียวชอุ่มเลยนะครับเพื่อน เอฟ ซี นี่อันนี้ให้เพื่อน เอฟ ซี ดูนะครับเมื่อกี้มาถึงบ้านแล้วก็เลยขับรถออกมาจะมาทำธุระที่อำเภอ ก็เลยให้เพื่อน เอฟ ซี ดูว่าแถวทุ่งนาสวยมากเลยค่ะ มาถึงบ้านแล้วก็ มาถึงบ้านแล้วแต่เช้าเลยแล้วก็ตอนนี้จะไป อำเภอพนมดงรักอำเภอซีไปทำธุระ นะครับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวเพื่อน พาเพื่อนซีมาเที่ยวแถวนี้นะคะ ป่าพนมดงรัก มาเที่ยวบ้านนอกเพื่อนซี ไปไหนบ้าง ไปเจอญาติเข้า เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ก่อนนะเพื่อนซี เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน